นี้เราก็จะมีพริกนะครับหลายๆพริกนะครับเรียงระดับตามความเผ็ดนะครับ เลเวล1นะฮะ เลเวล2นะครับก็คือเล็กลงมาหน่อยนะฮะ นี่ก็3 4 5และพริกขี้หนูนะครับเลเวล6ฮะเผ็ดที่สุดนะครับและแก้วเนี่ย
ให้ผมมาทำอะไรครับ
กินพริกโชว์สักเม็ดหนึ่ง
แต่ตอนนี้มาแล้วเม็ดหนึ่ง
ให้ดูอะไร
ตอนนี้น้ำลาย
อ๋อ
มาแล้วเม็ดหนึ่ง
feeling มันได้ feeling มันได้
เม็ดนี้แล้วกันนะ โอ้ โอ้
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับพูดความรู้สึกออกมาครับ
เฮ้ยหน้าแดงแล้ว แดงแล้ว
เล่นของพร้อมอีกแล้ว
และแล้วปฏิบัติการของเรา ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ด้วยลูกชุบที่มีสีสันสวยงาม ยัดเม็ดพริกขี้หนู ลงไปเม็ดแล้วเม็ดเล่า เรียกได้ว่าเป็นปฏิบัติการพริกซ่อนพริก แผนการของเราก็ง่ายๆครับ เพียงแค่ถือกล่องลูกชุบ เข้าไปนั่งกิน ข้างๆเหยื่อ เพียงเท่านี้ เหยื่อก็จะหลงมาติดกับของเรา อย่างง่ายดาย เอื้ออ่ะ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 
สวยอ่ะ
ของอะไรนะพูดสิพูดสิแคลอรี่ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บถอดคืนเลยแล้วแขวนเอิร์ธไม่แบ่งขอให้เอิร์ธ
วันนี้ไม่น่า
อย่าหนีอย่าหนี
อย่าหนีพี่อย่าหนีป้าดิ
อารินดารา
ก็ให้เช่าหรือให้ยืม
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผม
ให้รายการ
ให้ใครไปเขารับก็ได้ครับ
ไม่รู้ว่าปีนี้ เก็บเงินของผู้ชายอยู่
เรากินได้ใช่ไหม
เฮ้ยต่อยกันหน่อยเปล่าวะเฮ้ย
ไม่งั้นมันจะโดนตัดเหรอครับหรืออะไร
ทำให้เราไม่น่าจะแกล้งเมียมันดีอ่ะ
โอเค
ระวังนะกินกาแฟมากตาบอด
มามุกนี้
ลาว
อร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะขอให้เขาเจริญนะ ของใครอ่ะ
ขนมก็พี่น้องอร่อยมาก
เบิร์ดข้างในมีพริกจริงด้วยเลยยำเอ้ย
ไม่จริงด้วย
จริง นี่หรือเมืองพุทธ ดู ทำกับเราได้ ไอเราหันไปชมบอกว่าขอให้เจริญ ให้ขนมหวานกับคนที่มีอายุเราต้องการความชุ่มชื้น ดูมันทำ ลูกบอสลูกบอส
อะไรว่าไม่นึกว่าอะไรจะเป็นคนจริงไง ไม่นึกว่าเขาจะเป็นคนจริงไง
ไม่แล้วตอนไปขอนะนางดึงหลบด้วยนะ
หลบแล้วไม่ฉลาด
ช่วยไม่ได้
ไม่น่าหวงไอ้นี่ก็ดื้อดึงมาอีก แต่บุญดีขบเบาๆ
แต่งหน้าก่อนเดี๋ยวหน้า
มันคือร้านจากไหนไม่รู้นะ
เจ้าพี่น้องโคตรอร่อยเลย
เก้าพี่น้องที่ เก้าพี่น้องอยู่ที่นี่ แต่จากว่าเก้าพี่น้อง
ครับ เก้าพี่น้อง
เจ้าพี่น้องอร่อยนะ
แสดงว่ามี9 คน
ใช่ ถ้าแปดไม่ได้แปดก็แปดพี่น้อง
อ๋อคนละร้านกันครับ
แต่อยู่ร้านข้าง
แล้วแต่
แกหนีเบน
เยี่ยมเลย
โอ้กินพริกได้กินก็ออกรายการได้เลยครับ
อ้าวเดี๋ยวแข่งกันเลย
กินพริกอย่างนี้ออกรายการได้
จัดไปกี่เม็ดล่ะ
เรามีการไม่ต้องติดนะ เดินมาเป็น president เลยนะ
ว่า
โอ้ยไม่ติด
มันมานั่งกันอยู่
president ยังอยู่วะเนี่ย ไอ้รถคันใหญ่ๆ
ไอ้ดีนะ เดี๋ยวไม่แรง
เติมน้ำมันเอาไม่ถูกแล้ว
ให้ผมพูดว่ากำลังจะหา president น้องน้องเดนนี่พี่ขึ้นบ้านลำบากไม่
ถ้าไม่
น้องนั้นอะไรมันรุ่นเดียวกันพวกเราเนี่ย
ซื้อไหนมา
รถอะไรขึ้นบ้านลำบาก
เฮ้ยของเก้าพี่น้องใช่ไหม
คลาวโตโยต้าคลาว
เฮ้ยอันนี้ที่ออกรายการมาก่อนนี่
มันปีกระจัง
โชว์หน่อย
ไม่ใช่
นี่
โดนชัวร์โดนแน่
เฮ้ย
กว้างไปกว้างไป
เฮ้ยหันหน้าให้กล้องหน่อยหันหน้าให้กล้องหน่อย
เก้าพี่น้องอร่อยไหมครับฮะเก้าพี่น้อง ของดีเลยพี่ของดีเลยพี่
เจอลูกโดดน้ำตาไหลเลย โหนี่ มีหน้าเขียวอือเลย โหจะสองพี่น้องแล้วแหม
โดน
โอ้ไม่จริง